ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เอ๊ะมันก็ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราคุยเลยดีกว่า
ครับ
กับท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขนะคะ คุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะ รัฐมนตรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เอาเอาเรื่องของผู้สูงวัยก่อนก็แล้วกันนะคะ กับคนป่วยเจ็ดโรคเนี่ย คือเขาสมัครทางหมอพร้อม แล้วบางทีโดนเท เขาต้องทำยังไงต่อฮะ หรือว่าบางคนคือเข้าใจว่าวันนี้มีคิว แต่ไปโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลบอกว่าไม่มีชื่อของคุณ
คือในส่วน ของ ผู้ที่ถูกเทนี่ผมว่าน้อยมากนะครับ
อืม
เอ่อแล้วก็ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขที่รับผิดชอบเนี่ย เราก็ไม่มีรายงานเรื่องนี้เข้ามาครับ
อ๋อ
ไม่มีรายงานนะคะแต่
อ๋อ
ตามขั้นตอนใครต้องรายงานนะครับท่านแล้วเขาต้องรายงานมาทางท่านท่านโดยตรงเลยหรือเปล่าครับ
ว่า
ไม่ผมก็ต้องถามดู
ครับ
ว่า
ค่ะ
เราครอบคลุมคน ได้ครบไหมมีปัญหาอะไรใหญ่ๆไหม
อืมฮะ
ถ้าเป็นเรื่องการถูกเทจากหมอพร้อมก็คงจะต้องเป็นเรื่อง สำคัญนะครับเพราะว่า
อืม
ครับ
ในเบื้องต้นเราใช้แอปพลิเคชันหมอพร้อมในการนัดนะครับจนกระทั่งทางสบคเนี่ยให้ชะลอในเรื่องของหมอพร้อมแล้วเอาแอปอื่นเข้ามาแทน
อืม
เพราะ
ครับ
ฮะ
ในโดยหลักความเข้าใจทั่วไปผู้ที่ได้ สมัครนัดเข้ามาผ่านทางหมอพร้อมเขาก็ยังสามารถที่จะคงสิทธิ์เขาอยู่ไว้เทไม่ได้หรอกครับ
ครับครับ ครับ
ผมก็เป็นคนย้ำเองว่า ห้ามห้าม มีผลกระทบกับผู้ที่ สมัครผ่านหมอพร้อมมาแล้ว
อืม
ครับเอ่อท่านครับคราวนี้เอ่อเอ่อจะมีวิธีการจะมีวิธีการในการบอกวันที่ใหม่
อ่ะ
ในแอปหมอพร้อมอีกครั้งหนึ่งไหมฮะหมายถึงว่าล้างทั้งหมดแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเอ่อคิวใหม่คือคิวอะไรแบบนี้ฮะ
ตอนนี้ คืออย่างนี้ครับคุณจัดคือ
ครับ
ตอนนี้เนี่ย ผู้ที่กำหนดนโยบายต่างๆก็คือสบค
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสบคมีนโยบายอย่างไรมากระทรวงสาธารณสุขเราก็ปฏิบัติตาม นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผู้ที่ให้ชะลอหมอพร้อมคืออยู่ที่สบคเพราะฉะนั้น ถ้าสบคมีนโยบายอื่นมาเราก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามครับผม
ค่ะ
อืมครับ
อ่าวันนี้เนี่ยมีการเริ่มระดมฉีดให้ประชาชนทั่วไปด้วยนะคะ ทีนี้ใช้วัคซีน แอสตร้าเซเนกา ก็เลยเกิดคำถามว่าแล้วจะมี แอสตร้าเซเนกา พอให้กับผู้สูงวัยกับเจ็ดโรคไหมคะ
เรา ผมผมว่าข้อมูลบางที มันมันโฟลว์ไม่ตรงกันเราใช้วัคซีนทั้งสองยี่ห้อในการให้บริการ
ครับ
นะครับประชาชนทั่วไป วันนี้เนี่ยทุกที่ก็มีวัคซีนทั้งสองยี่ห้อให้บริการอยู่นะครับ
อ๋อ อืม
ไม่ไม่ได้ไม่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 มีที่ไหนจะจำเพาะเจาะจง
เข้าใจค่ะ
เอ่อว่าจะที่ตรงนี้จะบริการยี่ห้อนี้เท่านั้นอะไรเงี้ย
เข้าเข้าเข้าใจแต่ว่าเราอาจจะต้องกันแอสตราไว้ให้ไว้ให้คนสูงวัยก่อนไหมคะคือจริงๆเราควรจะให้เขาก่อนเลยไหม
ตอนนี้ตอนนี้ไม่ต้องกันแล้วครับเพราะว่า วัคซีนทุกยี่ห้อที่เราใช้อยู่คือซิโนแวคก็ดีแอสตร้าเซเนกาก็ดี ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องอายุครับผม
อ
อืม
อ๋อ
ืม
ไม่มีข้อจำกัด
ส่วนผู้ผู้ผู้สูงวัยที่ได้รับแอสตร้าเซเนกาเข็มเข็มแรกเนี่ยซึ่งหนึ่ง
ครับ
ชุดแรกเราเพิ่งมีแค่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่าคนในขณะที่
ครับ
ฉีดไปแล้ว สามล้านกว่าคนเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนวัคซีนยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งแน่นอนครับผม
คือไม่ขาดแคลนแต่ว่าวันนี้เอ่อหรือว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้าบางโรงพยาบาลเขายังไม่แน่ใจเลยนะคะว่าเขาจะได้รับวัคซีนไหม
ผมก็ไม่ทราบว่าข้อมูลนี้มาจากไหนนะครับเพราะว่าของกระทรวงสาธารณสุขก็ยังมีความมั่นใจว่า เดือนนี้ทั้งเดือนก็ยังฉีดได้เดือนหน้าทั้งเดือนก็ยังฉีดได้ให้บริการอย่าง มีประสิทธิภาพทุกแห่งครับผม
ท่านครับสรุปวันนี้เรา
อืม
ได้ยอดฉีดรวมแล้วหรือยังครับว่าประมาณประมาณกี่คนครับวันนี้ครับท่าน
วันนี้ประมาณสามแสนคนครับ
สามถือว่าตามเป้าที่ท่านวางไว้ไหม
ณตอนนี้นะครับ เกินเป้าครับต้องขอให้ต้องต้องขอไอ้เนี่ย
เกินเป้า
แม้กระทั่ง ผู้ที่ฉีดเองเนี่ยเราก็ต้องขอให้เขา balance กับจำนวนที่ วัคซีนเขาจะ ส่งเข้ามา
ครับ
ในแต่ละหน่วย นะครับเพราะว่า บางทีเร่งฉีดไปก็จะเจอปัญหาอย่างที่คุณพิธีกรทั้งสามได้กังวลอยู่
ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเนื่องจากเราไม่ได้เป็นผู้ปั๊มวัคซีนเองถูกไหมเราต้อง
อืมอืม
นำเข้ามาจากต่างประเทศแล้วเราเรายังต้องรอของแอสตร้าเซเนกา
ครับ
ส่งเพราะว่าเราเรามันไม่ได้แบบมาจากองค์การเภสัชกรรมที่เรา
อืม
ครับ
ทำยาอื่นๆอยู่อะเรายังต้อง
ครับ
ให้ผู้ส่งผู้ supply เป็นคนส่งมาก่อนเพราะฉะนั้นก็ เราก็ต้องพยายามบริหารว่ามีวัคซีนเท่านี้เราก็ต้องฉีดเท่านี้เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องไม่เกิดความชะงักซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่คนอาจจะเอาไป
ฮะ ครับ
ตื่นตระหนกได้นะครับ
คือสรุปแล้วเนี่ยตัวสาธารณสุขเนี่ยฉีดวัคซีนได้ตามเป้าที่กำหนดคือจำนวนโดสในแต่ละวันแต่ว่า
ในตัว
คิวจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ใช่หน้าที่ของสาธารณสุขหรืออย่างไรประประมาณไหนดีฮะท่านรัฐมนตรี
ครับผม คือกระทรวงกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นผู้ supply
อืมฮะ
นะครับจัดส่งวัคซีนจัดส่งวัคซีนไป ทุกหน่วยที่มีการบริการนะครับ
ฮะ
ผู้จัดสรรก็คือทางสบคตกลงกับทางกรมควบคุมโรคและทางจังหวัดต่างๆหน่วยงานต่างๆเมื่อเราส่งไปแล้วนะครับแต่ละจังหวัดแต่ละหน่วยงานก็จะบริหารจัดการการฉีดวัคซีนตรงนั้นไป
อืม
กระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้จัดส่งวัคซีนไปตามความต้องการ นะครับที่แต่ละหน่วยงานได้ตกลงกันไว้ที่เรียบร้อยก่อนหน้านี้ครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้คำว่า ไม่มีวัคซีนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะว่า
อืม
เราแต่ละจังหวัดแต่ละหน่วยจะต้องอักรีกันเรียบร้อยตกลงกันเรียบร้อยว่าเรามีเท่านี้เขาอาจจะขอมามากแต่เราก็ต้องต่อรองเขา
ค่ะ
นะครับแต่
อ่า
อ่าอ่าอ่า
คนที่มีความกังวลก็คือคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับงาน
อืม
คนที่อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในหน่วยงานนั้นอาจจะเป็นคนที่มีอิทธิพลในจังหวัดนั้นๆแล้วก็ต้องการที่จะ ฉีดให้มากขึ้นนะครับเพื่ออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เราเอามาเป็น สาระไม่ได้เพราะว่าเราจะ
อ่า
อ่าโอเค
ได้มีระบบอย่างถูกต้องหมดแล้ว
ครับครับ
ตั้งแต่สบคกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็หน่วยงานที่รับวัคซีน
ครับ
นะครับ
ครับดังนั้นดังนั้นหมายความว่าวัคซีนแต่ละวันจำนวนฉีดได้ตามเป้าแต่บางจังหวัดอาจจะพลาดเพราะว่าถ่ายโอนโควต้าไปที่จังหวัดอื่นอันนี้สรุปถูกต้องไหมฮะ
เออน้อยมากนะครับน้อยมากๆเลยนะครับ ที่จะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นได้ เพราะว่าการกระจายวัคซีนไปในแต่ละที่เนี่ยเรามีสูตรสำเร็จอยู่แล้วว่าเราจัดการ
ครับ
กระจายไปนะครับตามจังหวัดแล้วเอา
อืม
จำนวนประชากรมาเทียบแล้วเอาปัจจัยเสี่ยงของแต่ละจังหวัดมาเป็นตัว
อืมครับ
คูณตัวสุดท้ายเพราะฉะนั้นแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะได้รับการจัดสรรอย่างอย่างยุติธรรมที่สุดอธิบายได้หมดแล้วก็เป็นการป้องกันไม่ให้
อ่าอ่า
อะไรอิทธิพลต่างๆความกดดันต่างๆเนี่ย มายังกระทรวงสาธารณสุขหรือมายังผู้จัดสรรวัคซีน
ค่ะ
คนไหนได้เลยเพราะว่าเราอธิบายได้หมดว่าต้องเป็นเท่านี้แหละยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
คุณ
นะ
ครับ
อนุทิน
ครับครับขอให้สบายใจได้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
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 ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ